อ่ะต่อมาสูตรต่อมาเลยนะ อ่ะจบกี่สูตรแล้วเนี่ย หนึ่งสูตรสองสูตรแล้วไหมยังไม่เสร็จนะครับมา หาผมเร็วไม่ได้นะไปตามลำดับเนี่ยแหละ โยสุกตานิการะโรเปสุทีคังอ่ะตัวนี้ มีกี่บทครับ มีกี่บท สามบทนะสามบท โยสุบทหนึ่งกตานิการะโลเปสุบทหนึ่งทีฆังบทหนึ่งตัดบทครับ โยสุติเอกังปะทังกตานิการะโลเปสุติเอกังปะทังทีคันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังโยสุติเอกังปะทังกตานิการะโลเปสุติเอกังปะทังทีคันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังโยสุติเอกังปะทังกตานิการะโลเปสุติเอกังปะทังทีคันติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังมีตัวตามมาไหม ไม่มีเนาะ มีไหม ไม่มีครับ ที่ครั้งนี่เป็นทุติยพัฒน์มองหาอะไรครับ มองหา มันเป็นทุติยพัฒน์มองหาอะไร กริยา กริยากุมภาคตัวนี้ใส่ยันตินะ เห็นคำว่าทีฆะไหม แสดงว่า เราต้องคาดคะเนแล้วว่า ต้องใส่ศัพท์ไหนมา อะไรที่ทำทีฆะได้ รัสสละนะครับเพราะนั้นใส่ รัสสลารัสสลามา ไม่มีนะไม่มีนะ เพราะนั้นอาศัยตัวนี้แหละคาดคะเนเอา อืมรัสสลานะสายัน ติมานะครับ เอาแปลเลย รัสสลาอันว่ารัสสลาทั้งหลายยันติย่อมถึงทีฆังซึ่งความเป็นทีฆะอ่ะตัวนี้เป็นนิมิตนะโยโส ในที่โยวิภัตทั้งหลายกตานิการะโรเปสุอัน อะไรครับอันมี อะไรครับอันมี การ อันมีนิอักษร มีอักษรและการลบอันถูกกระทำแล้วก็คือถูกลบแล้ว โยโยถูกขอโทษโยแปลงเป็น นี้แล้วเมื่อกี้อธินี้ไง เพราะโยที่แปลงเป็นนี้แล้วทีฆะอีเป็นอี เพราะโยวิภัตติที่ถูกลบแล้วทีฆะ ทีฆะอะไรอีเป็นอีก็ได้เข้าใจไหมเพราะนั้นก็คือในที่โยวิภัตติที่มีอ่าอันมี นี้อักษรและการลบอันถูกกระทำแล้วก็หมายถึงแปลงเป็น นี้ หรือถูกลบแล้ว นะสามารถทำทีฆะ รัสสระได้ นะ รัสสระมีกี่ตัว สามตัวใช่ปะ มีห้าไม่เหรอ อ่ะบอยรัสสระมีกี่ตัว รัสสระ ผมถามรัสสระมีกี่ตัว ฮะ อ่า ไอ อี อู มีสามตัว ถามรัสสระไปตอบสระแปดตัว เอ๊ะทีฆะเหรอ ถ้าทีฆะก็มี มีห้าไอ้ที่ที่ทำทีฆะได้ที่เป็นทีฆะ เดิมๆคือเฉพาะเลย A A กับ O ใช่ไหม A กับ O ไอ้ส่วนที่ R E U เนี่ยก็มาจากนี่แหละ R E U นี่แหละ ใช่ไหม เพราะนั้น ก็ตัดไปสาม ทีฆะตรงเนี้ยตัดไป สามก็คือ R E U เพราะมันคู่กับ รัสสระ R E U ไง ไปอีกรอบหนึ่งรัสสระอันว่ารัสสระทั้งหลายยันติย่อมถึงทีฆังซึ่งความเป็นทีฆะโยสุในที่โยวิภัตทั้งหลายกตานิการะโรเปสุอันมี นิอักษรและการรบอันถูกกระทำแล้ว เพราะนั้นมีสองสองข้อแม้นะ โยวิภัต นะครับที่แปลงเป็นนี้แล้วในนปุงสะกลิง แล้วก็มีการลบ มีการลบนะครับมีการลบถึงจะทำทีทีฆะได้ อันดูวุติ ทีหลังนะ ไม่มีอะไรมากมายนะเลยไปได้ไวนะฟิวเนี่ย เพราะเล่มแดงผมไม่ไม่ไม่อันไหนไม่ไม่มันยืดเยื้อผมตัดทิ้งเลยนะ เห็นไหม เราแปลแปลถูกด้วยไหมนะเอาแปลซ้ำอีกทีหนึ่ง สราอันว่าราสสระทั้งหลายยันติย่อมถึงทีฆังซึ่งความเป็นทีฆะโยสุในที่โยวิภัตทั้งหลายกตานิการะโลเปสุอันมีนิอักษรและมีการรบอันถูกกระทำแล้ว ไม่มีวาตามมาเลยนะ ส่วนนี้มีสาม สามบทครับ นะเป็น ทีฆะวิธิสูตรทีฆะวิธิสูตร ดูวุติ วุติเขาทำเป็นสังกรประโยชน์นะ จะเป็น ได้สองสมาสนะตัวนี้ จะเป็น จตุถีหรือฉัตถี พหุพีสมาสก็ได้ อ่าเดี๋ยวลองแปลก่อนนะจะสับพูดตรงนี้ครับ นิกาโรจาอันว่านิอักษร ด้วย นิ กาโรจาอันว่านิอักษรด้วย โลโปจาอันว่าการลบด้วย นี่การลบด้วย เยสัง โยนังแห่งโยวิภัตทั้งหลายเราใดกโตกโต ถูกกระทำแล้วถูกกระทำแล้วนะ ที่จริงต้องเอานี้ก็ได้นะ มันแปลได้หลายในเอาเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นพิเศษนะเอาแปลตัวนี้ก่อนนะ นิกาโรจาอันว่านิอักษรด้วยโลโปจาอันว่าการรบด้วยนี่กโต อ่าถูกกระทำแล้วอ่าอัตถิมีอยู่เยสังโยนัง แห่งโยวิภัตทั้งหลายเราใด นะ อัตถิมีอยู่เห็นไหมใส่อัตถิมานะครับ เป็นฉัตถีด้วยกันผมแปลเป็นฉัตถีนะ ง่ายดีนะครับ อ่า ฉัตถีพหุพีสมาส เอาแปลรอบหนึ่ง นิกาโรจาอันว่านิอักษรด้วยโลโปจาอันว่าการลบด้วยกาโตถูกกระทำแล้วเยสังโยนางแห่งโยวิภัตทั้งหลายเหล่าใดอัตถิมีอยู่ มียะมีตะนะ นี่ ผมโยกโย มาได้เพราะอะไรเนี่ยเพราะตะเขาเป็นโยเหมือนกันแต่ครูวิพัฒน์นะ ยายกับตา ยายกับตาตัวเดียวกันยายว่าไงตาก็ว่านั้นนะ รู้จักไหม ถ้าไม่เชื่อฟังยาย เป็นไง ทะเลาะกันครับบ้านแตกครับ ตาต้องเชื่อฟังยายนะ ทีโคอันว่าความเป็นทีฆะสรานางแห่ง สระทั้งหลายตรงนี้หมายถึงรัฐสสระ โหติย่อมมีโยสุ โยสุ ในที่โยวิภัตทั้งหลายเตสุเหล่านั้น เหล่านั้นนะ เพราะนั้น ถ้าโยเนี่ยมีการแปลงเป็นนี้ และมีการลบไปแล้วนะครับสามารถทำทีฆะได้เข้าใจตรงนี้นะ แปลงรอบหนึ่ง นิกาโรจาอันว่านิอักษรด้วยโลโปจาอันว่าการลบด้วยกโตถูกกระทำแล้วเยสังโยนางแห่งโยวิภัตทั้งหลายเหล่าใดอัติ มีอยู่ทีโคอันว่าความเป็นทีฆะสารานางแห่งสระทั้งหลายโหติ มีเตสุโยสุในที่โยวิภัตทั้งหลายเหล่านั้น ก็คือโยที่ แปลงเป็นนี้แล้วก็ถูกลบแล้วครับ ถึงจะทำที ฆะได้ นะ อัคคี อัคคี เสร็จแล้วเนี่ยเขียนกี่สูตรเนี่ย เนี่ยได้หนึ่งหนึ่งศัพท์นะครับ เพราะนั้นถ้าเรียนกัจจายนสูตรเลยอ่ะ เราจะรู้ไหม กระโดดไปกระโดดมาเราจะรู้ไหม เรียนยากครับเพราะนั้นเรียนแบบนี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วไปเรียนนั้นก็รู้เลยนะ เอาสูตรเอาสูตรนะครับ เนี่ยเริ่มจับทางแล้วผมบอกประมาณเดือนหนึ่งปรับตัวนะส่วนบอยเนี่ยสองเดือน ถ้าขยันเนี่ยเดี๋ยวผมว่าท่านจะเป็นเทพนะครับ เป็นเทพ หลักสูตรผมไม่ก็เรียกว่า ไม่ล้างตัวนะ ปล่อยเลยครับพร้อมปล่อยได้เสมอนะ เหมือนกับนักเตะนักเตะไม่อยากอยู่แล้วก็ปล่อยได้เลยนะ ไปสโมสรอื่นได้เลย <laughs> อ่ะตัวนี้หลังจากลบโยวิภัตแล้วใช่ไหมเขาเขากดไหม เขากดนะครับ โยวิภัตถูกลบแล้วสามารถทีฆะ อีเป็นอีได้ไหมได้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวชื่อแล้วนะไม่เกี่ยวชื่อนะครับแต่ว่าการลบโยเนี่ยต้องใช้ อ่า ต้องมีการตั้งชื่อก่อนนะ เออ อ่าได้แล้วนะตัวนี้ทำตัวรูปนะครับ อัคคีศัพท์เดิมคืออัคคีรังอัคคีรองโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาแยกเพียนาคาออกจากสระอิด้วยปุพามาโททิตามาสารังสาเรนาวิโยจาเยตังอิชื่อชะด้วยอิวันนุวันนาชาราหลังจากอิชื่อชะลบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนางโลโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วทีฆาอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโรเปสุทีฆังนำพยนาคาไปประกอบกับสระอีด้วยนาเยบรังยุเต สำเร็จรูปเป็นอัคคีแปลว่าอันว่าไฟทั้งหลายอัคคีศัพท์เดิมคืออัคคีร่างอัคคีลงโยปตมาวิภัตด้วยริงคเทปตมาแยกพญานาคาออกจากสระอีด้วยปุปามาโททิตมาสรังสเรนวิโยจาเยตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาจาราหลังจากอิชื่อชารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโรโปพอโยวิภัตที่ถูกลบแล้วทีฆาอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโลเปสุทีคังนำพญานาคาไปประกอบกับสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัคคีแปลว่าอันว่าไฟทั้งหลาย ย้ำตรงนี้นะ หลังจากอิชื่อชาโรบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโรโปหลังจากอิชื่อชาโรบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโรโปหลังจากอิชื่อชาโรบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโรโปหลังจากอิชื่อชาโรบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโรโปหลังจากอิชื่อชาโรบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโลโปเพราะโยทิพัตที่ถูกลบแล้วทีฆาอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโลเปสุทีฆังเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วทีฆาอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโลเปสุทีฆังเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วทีฆาอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโลเปสุทีฆังเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วทีฆาอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโลเปสุทีฆังอัคคีศัพท์เดิมคืออัคคีร่างอัคคีลงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทวธมาแยกเพนาคาออกจากสระอีด้วยปุพามาโตติตมัสสรังสเรนาวิโยชาเยตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาชาระหลังจากอิชื่อชาลบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโลโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโลเปสุทีคังนำพญานาคาไปประกอบกับสระอีด้วยนเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัคคีแปลว่าอันว่าไฟทั้งหลาย